จ้ะ
ต่อไปนะคะเมื่อกี้เสร็จไปแล้วคือการร่อนแป้งขั้นตอนที่3
175
175 กรัมนะคะ ในการ
ลดลงก็ได้เป็น160ก็ได้
ถ้าไม่อยากหวานก็
เพราะเห็นครูเรือบอกว่าหวาน
ลดเหลือเท่าไหร่นะคะ
160
ที่นี่ไม่ชอบหวานก็เหลือ160 กรัม การชั่งตาชั่งนะคะที่นี่ก็คือจะเอาถาดกะละมังนะคะชั่งตาชั่งไว้เลยแล้วก็ ตั้งเซตค่าให้เป็น0
ช่างมานิดนึงช่างมา
แล้วก็ดูนะคะเช็คดูนะคะว่าไปไหนแล้ว นี่นะคะเอาตกลงเอา161ใช่ไหม
แล้วมันเกินค่ะ
เอาเกินก็ตักออกลูกตักออกอย่าไปกลัวตักออกเลย ตักเลยค่ะ ตักเลย
อันนี้ชั่งน้ำ100นี่นะ
เอาอีก <laughs> ใส่ลงไป กำเดียวนิดเดียวนะลูก โอเค
เป๊ะ
อันนี้คือ1 กรัมนะคะเนาะ น้ำตาล